สวัสดีครับ ผมหมาก ปริญนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Mariza Wellness Clinic ครับผม สาขา Central World ครับ วันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามผมมาครับ แน่นอนนะครับ สถานการณ์แบบนี้ครับที่ Mariza Wellness Clinic เนี่ยต้องให้ความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยและความสะอาดแน่นอนครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ตอนผมเข้ามามีสแกนอุณหภูมิด้วยนะครับ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะและก่อนเปิดสาขาทุกครั้งก่อนให้บริการนะครับ จะมีการพ่นฆ่าเชื้อทุกวันนะครับผม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้แน่นอนว่าสะอาดปลอดภัยครับ
เมื่อกี้ที่ทดลองสแกนเป็นยังไงบ้างคะมีจี๊ดมีอะไรมีคลื่นอะไรไหม
ไม่เลยครับไม่เลยครับรู้สึกว่า ง่ายมากแล้วก็เร็วมากเราแค่นั่งแล้วก็เอามือแตะไว้แป๊บเดียวแล้วก็เขาค่อยๆสแกนแล้วก็
ง่ายมาก ไม่น่ากลัวด้วยใช่ไหมคะไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวครับไม่น่ากลัวครับ
ง่ายแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ตรวจเรียบร้อยแล้วตื่นเต้นอยู่เลยปะคะ
ครับผม
เมื่อกี้ก็มีการใช้โปรแกรม Mariza Bio Scanning ค่ะต้องบอกว่า
ครับ
ค่าผลลัพธ์ที่ตรวจออกมาเรียบร้อยแล้วของคุณหมากได้ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เร็วมาก
เร็วมากภายใน
ครับ
10 นาทีเท่านั้นเองแต่ทีนี้เนี่ยขออนุญาตแสดงผลของผู้ตรวจตัวอย่างให้ดูนะคะว่าหลังจากที่สแกนออกมาแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณหมากแอบไปดูผลคนเดียวที่บ้านได้เลยแต่เดี๋ยวเรามีแพทย์เฉพาะทางแนะนำให้ด้วยนะคะอันนี้
อ่า ครับ ใช่ครับ อ่า
ต้องบอกว่า เราจะตรวจละเอียดทั้งหมด 7 โหมดด้วยกันในร่างกายเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ overall ค่ะในองค์รวมระบบการหายใจซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเรื่องของการทำงานของหัวใจของเราว่า
ครับ อืม
ระบบการหายใจเป็นอย่างไรบ้างการไหลเวียนการแลกเปลี่ยนออกซิเจนก็คือโหมดแรกส่วนโหมดที่2จะเป็นกลางลำตัวจะตรวจเรื่องของ
ครับ
ทางเดินอาหารลำไส้
อ่า
ลำไส้นี่ตรวจทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็ยังมีการที่รู้ละเอียดถึงขนาดที่ว่าเราเองตอนนี้มีระบบการขับถ่ายเป็นอย่างไรบ้าง
อือหือละเอียดมาก
ค่ะ ละเอียดมากแล้วก็
ครับ
ANS นี่จะเป็นระบบประสาทอัตโนมัติเช่น ช่วงนี้เราอาจจะพักผ่อนน้อย นอนหลับไม่เพียงพอ ระบบประสาทอัตโนมัติการลืมตาหลับตาพวกนี้
อ๋อ
reflex ต่างๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เขาจะบอกเป็นค่าของตัว ANS อันนี้ ซึ่งถ้าเราเจอปัญหานี้เนี่ยเราสามารถที่จะแนะนำให้กับลูกค้าเนี่ยไปพบแพทย์เพิ่มเติมด้วยการเจาะเลือดอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็จะมีระบบของการ
ครับ
cardio ที่เป็นการตรวจหัวใจโดยเฉพาะเลยว่าอัตราการเต้นของหัวใจเป็นอย่างไรบ้าง เราก็จะมีการตรวจฮอร์โมนค่ะ
อืม
ฮอร์โมนจริงๆช่วงนี้ค่อนข้างให้ความสนใจเยอะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็ ถ้าขึ้นเพศต่างๆเนี่ยก็เป็นผลในเรื่องนี้ด้วย แต่ว่าต้องบอกว่า ทาง Mariza Wellness Clinic ของเราเนี่ยเราก็จะพยายามดูใน overall การแนะนำการให้บริการลูกค้าในแบบองค์รวม เพราะฉะนั้นการที่ตรวจค่าพวกนี้ออกมาแล้วอะค่ะไม่ได้หมายความว่า
ครับ
เราจะสามารถไปชี้ชัดหรือบอกลูกค้าในเรื่องของโรคอะไรต่างๆได้ แต่ว่า
อ่า
เราเนี่ยสามารถแนะนำการดูแลตัวเองให้กับลูกค้า
อ่าให้คุณ ไปดูแลกันต่อถูกไหมฮะไปชี้จุดครับผม
ดูแลเพิ่มเติมใช่อย่างบางคนเนี่ยถ้า
ครับ
cardio weak มากก็แนะนำออกกำลังกายเพิ่มนะคะ
อืมอืมครับ
หรือถ้าหากว่ามีการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเราก็จะมีแนะนำวิตามินเสริม หรือการที่เราจะมีการให้
อ่า
IV ในการที่จะให้รับวิตามินทางเราก็จะมีแพทย์เฉพาะทางนะคะที่สามารถที่จะแนะนำวิตามินเฉพาะบุคคล ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ ในเคสของคุณหมาอันนี้เราก็จะมีการแนะนำให้
ครับ
ในการเติมวิตามินในแบบองค์รวมซึ่งเป็น
อืมดีมาก
ยังถือว่าไม่ได้เป็นเฉพาะบุคคล แต่เราก็จะพิจารณาจากค่าที่เราตรวจเนี่ยแหละค่ะว่าคุณหมากควรจะรับอะไร
ครับ
อันนี้เราก็ให้รับในวิตามินใน
อ่า
part ที่แบบเป็น signature ไปค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยว ตัวนี้ยังมีเพิ่มเติมใน part ของสมอง ความจำ แล้วก็ระบบการเผาผลาญ
อืม ครับครับ
ระบบการเผาผลาญนี้ ประจำแบบเป็นทั่ว standard แล้วว่าเราเช็คออกมาแล้วเนี่ยค่าเผาผลาญเราเป็นยังไง เราควรรับประทานอาหารเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่ให้เกินระบบการเผาผลาญที่ร่างกายจะเอาไปใช้ได้
อ๋อครับ
เนี่ยค่ะก็จริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นไฮไลท์ของทาง Mariza Wellness Clinic เลย
ครับละเอียดมาก
เราใช้การแนะนำคนไข้ที่เข้ามารับบริการเนี่ยด้วยเทคนิคที่ต้องบอกว่าเป็นการให้ลูกค้าเห็นภาพชัดจริงๆ แต่ว่าการแนะนำนั้นเนี่ยก็จะมีการแนะนำด้วยแพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยด้วยค่ะ
ๆครับผม
ก็เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้เนี่ยเป็นสเกลในแต่ละ part ที่เราจะเห็นได้จากตัวโปรแกรมฟังก์ชันอันนี้
ครับ
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะพาคุณหมากเนี่ยไป drip วิตามินกัน
ครับผม
ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วกลับไปบ้านสดชื่นแน่นอนค่ะ
ได้เลยฮะ ครับ
มาแล้วแอบมา
สวัสดีครับขออนุญาตครับ
อุ้ย
พา
ขออนุญาตรบกวนครับผม
เขินนะ
เขาพาคุณหมากมาเพราะเดี๋ยวคุณหมากเขาต้องมาดริปวิตามิน
โอ้
ครับ
ก็เลยจะถามทำอะไรอยู่คะ
ดิฟ
ให้คุณหมอบอกหน่อยทำอะไร
ค่ะ
อ่ะ
อยู่เอ่ย
ตอนนี้คุณมุ้ยทำเป็น IV เป็น intravenous immune booster ค่ะ
ครับ
ก็จะช่วยในเรื่องของกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ คุณมุ้ยพักผ่อนน้อยค่ะ ก็เลยจำเป็นจะต้องได้ตัวนี้ค่ะ
พักผ่อนน้อย
ค่ะ
เมื่อกี้คุณหมาก
<laughs> เหมือนกัน
เขาแอบเห็นค่าคุณแล้ว
อุ้ยจริงเหรอคะ
ครับ
<laughs> ดิฉันเปิดให้ดู
ฮอร์โมนนะฮะ
เออ
ต้องบอกว่าคุณมุ้ย
ฮอร์โมน
มา
มา
จุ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 
<laughs> คุณมุ้ยมาบ่อยค่ะมาอาทิตย์ละครั้งเล่ยเพราะว่า
ใช
โอ้ดี
จริงๆออกกำลังกายเหมือนกันเป็นชายที่ก็ออกกำลังกาย
อ๋อ ครับ
แล้วก็แบบนอนดึกก็เหมือนแบบมันดิฟเป็นประจำก็ช่วยเรื่องการที่เรากลับไปใช้ชีวิตประจำวันเนี้ยดีขึ้นด้วยค่ะ
มาเติมวิตามินเนาะ
ใช่
ดี
มาเติม
ค่ะ
ดีดีสดชื่นไหมครับ
วิตามินดี
สดชื่นมากนี่เดี๋ยวออกไปนี่กระโดดเกาะเพดานเลยนะ
นี่
<laughs> แรงเหลือนะฮะ
แรงเหลือค่ะเดี๋ยวเราไปดูทรีทเมนต์ต่อไปเลยค่ะ
ครับครับ ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อ๋อครับ
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตครับ
อันนี้เราแอบขออนุญาตลูกค้าไว้แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็เห็นเคสคุณมาเป็นคุณผู้ชายเมื่อกี้เราคุยกัน
ครับ
ไว้แล้วเนาะว่า บางท่านเนี่ยเป็นเคสที่แบบปวดไหล่ปวดหลังปวดบ่า
อ๋อ
เนี่ยค่ะจะเป็นทรีทเมนต์ตัว Immune System Booster ที่เหมือนเข้าไปช่วยในเรื่องของการ กระตุ้นการ ลดการเหนี่ยวรั้งของกล้ามเนื้อ
โหดูสบายมากเลยครับ
ก็ part นี้จะคล้ายๆกายภาพอะค่ะแต่ว่าช่วยการไหลเวียนของระบบน้ำเหลืองแล้วก็เลือดในร่างกาย
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณหมากออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อตึงนะคะใช้ตัวเนี้ยแก้ได้เลย
อืม
แล้วก็
อ๋อ
เหมือนว่า part ที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะทำเนี่ยขึ้นอยู่กับอาการปวดของแต่ละท่านเลย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีก part หนึ่งที่เราไม่ใช่ มีแค่การบริการการ drip วิตามินอย่างเดียว ก็จะมีการรักษาเฉพาะทางที่แบบช่วยเรื่องของการแก้ปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะ
ครับผม
แล้วก็เครื่องอย่างเงี้ยที่เราใช้นะคะก็เป็นเครื่องที่ได้รับมาตรฐานของกองเครื่องมือแพทย์ขึ้นทะเบียน
อืม
เรียบร้อยถูกต้องก็เหมือนเป็นมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาล
มั่นใจได้เลย
มั่นใจได้เลยอันนี้ก็เนี่ยค่ะหน้าจอที่เขาทำอยู่ก็จะเป็น
ครับผม
part ของตัวเนี้ยส่วนใหญ่เราจะแนะนำลูกค้าที่เป็นออฟฟิศซินโดรม
ใช่ผมเชื่อว่ามีหลายท่านที่แบบอยากลองมากๆอะตัวนี้
เนี่ยจริงๆ
เนาะเป็นปัญหานะฮะ
คือหลายคนเหมือนแบบ ไม่รู้อะค่ะว่าปล่อยไปนานๆอะกล้ามเนื้อเราอะเวลาถ้ายิ่งไม่ได้ไปผ่อนคลายอะค่ะโอกาสที่จะปวดเพิ่มหรือว่า
อืม
มันทำให้ระบบของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันบางคนเป็นเยอะถึงขนาดแบบ ต้องไปกายภาพก็มี อันนี้คือ
ครับ
มันเป็นอีก section หนึ่งของ part wellness ของเรา
เยี่ยมมากเลยครับ
ก็แนะนำมาใช้บริการนะคะ Immune System Booster ค่ะ
ครับ
มาแล
เรียบร้อย้แล้วครับ
วเป็นอย่างไรบ้างคะ
สดชื่นมากเลยครับ
สดชื่นมากเลยอันนี้
กระปรี้กระเปร่าเลย
วันนี้ก็คุณหมากก็มา drip วิตามินของเราก็เป็นตัว
ครับ
signature ของ Mariza Wellness Clinic ของเราค่ะก็ต้องบอกว่าหลังทำก็จะรู้สึกสบายตัวขึ้นเพราะเมื่อกี้หลัง drip แล้วเราก็ให้นอนพัก30นาที
ดีมากๆสดชื่นมากตอนนี้ครับอยากไปออกกำลังกายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ ค่ะเดี๋ยวกลับไปแต่ต้องพักวันหนึ่งก่อน
<laughs> โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวกลับไปคุณหมากก็ถ้า หลังจากนี้กลับไปประมาณ7วันก็จะรู้สึกได้ค่ะว่าเราสดชื่นขึ้นสามารถไปทำ
อืม
activity ต่างๆที่แบบเหมือนเราทำงานหนักอยู่แล้วในแต่ละวันเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมที่จะออกไปทำงานหนักได้นี่คือข้อดีของการดูแลตัวเองในแบบ wellness ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ไม่ต้องเสียเวลาเยอะแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้เขาไปใช้เวลาแค่30นาทีเท่านั้นเองยังไงครั้งหน้าเนี่ย
อื ม
มีโอกาสคุณหมากจะต้องเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ
แน่นอนครับ
อย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะคะเพื่อที่จะ maintain อันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้มีการแนะนำในส่วนของวิตามินต่างๆให้กับคุณหมากในการดูแลใน
อ่า ครับยินดี
part ต่อๆไปหลังจากนี้ด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับดูแลผมด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันกับคุณหมากในเดือนถัดๆไปนะคะ
<laughs> ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงถ้าใครอยากใช้บริการแบบคุณหมากนะคะเรียนเชิญได้เลยที่ Mariza Wellness Clinic เครื่อง Mariza Bio Scanning ค่ะพร้อมให้บริการแล้ววันนี้ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่แล้วก็เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวค่ะ
ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมมาใช้บริการที่ Mariza Clinic หรือ Mariza Wellness Clinic นะครับ